เอ่อผมอยากถามว่าเราเราจะต้องคิดยังไงครับเราถึงจะมีใจว่าเราอยากจะปฏิบัติธรรม
อ๋อคิดยังไงอ่ะ อ่าตรงนี้นะโยมยังไม่ต้องคิดอะไร เดี๋ยวอาตมาจะมาจะนำพาโยมคิดเองนะครับ และ การปฏิบัติธรรมคือการสิ้นคิด แล้วโยมโยมจะจะเห็นธรรมตอบสั้นๆแค่นี้นะ เวลามันมีน้อย
ค่ะอ่าต่อไปคุณแม่บ้านอ่าคุณเคหัวหน้าแม่บ้าน
นมัสการค่ะ ก็อยากขอสอบถามค่ะเรื่อง ดับความโมโหอะค่ะ
อืม
ในในในเรื่องของของของในด้านธรรมอะค่ะว่า
อืม ครับ
พอเราโมโหปุ๊บจะทำยังไงที่เรานึกถึงให้เราสงบลงอะค่ะ
ครับครับ อ่าอาการโมโหนะครับเกิดขึ้นจาก สะที่ไม่รู้ เท่าทันนะและการโมโหนี้เป็นอาการสะสมนะครับ สะสะสมคนที่โมโหบ่อยก็จะโมโหบ่อยๆ <laughs> เพราะมันเคยสะสมมาแค่เป็นพฤติกรรมที่เคยเคยชินว่างั้นนะบางครั้งไม่จำเป็นต้องต้องโมโหด้วยซ้ำแต่เอาให้เหมือนเดิมสักหน่อยเคยเคยทำมาว่างั้นนะจะได้รู้ว่าเป็นเราไงนะ นะครับ แต่ว่าพฤติกรรมนี้นะครับเกิดขึ้นจากผัสสะ โมโหเพราะอะไรเพราะไปเห็นแล้วไม่สบอารมณ์นะครับคำว่าไม่สบอารมณ์ไม่ใช่เพราะสิ่งที่เห็นนะครับแต่เพราะอารมณ์ของเรา นะครับต่อให้ เขากวาดขยะ ยังสกปรกอยู่อย่างนี้นะครับ นั่นคือ เหตุปัจจัยภายนอกถามว่าจำเป็นต้องโมโมโหไหมอยู่อยู่ที่ใจเรานะครับ ซึ่งการที่เขากวาดขยะไม่ไม่เกลี้ยงนะครับ เราแก้ได้โดยการไปบอกให้กวาดใหม่ โมโหเนี่ยมันแก้ปัญหาได้ไหม แค่เดินไปอ้าว มากวาดใหม่นะยังไม่สะอาดนะเห็นไหมครับแต่พอเราโมโหก่อนแล้วไปไปสั่งเลย คนเสียก็คือเราและอารมณ์โมโหนี้นะครับอย่างที่เรา พระพยอมบอกนะครับอาการโกรธอาการโมโหก็เหมือนกับไม้ไม้ขีดนะ ไม้ขีดนี่พอพอจุดแล้วเนี่ยมันเผาใคร เผาใครครับ ก็เผาตัวเองนะนะครับซึ่งการปฏิบัติธรรมนะครับจะช่วย เพิ่มสติในขณะผัสสะที่เห็นอะไรที่เราไม่ชอบอย่างนี้นะครับ ซึ่ง จะเป็นไปโดย นะ นะครับพูดที่จริงเรื่องนี้นะพูดยาวนะเพราะอารมณ์โมโหนี่เป็นอารมณ์ที่ค่อนข้างจะ แก้ยาก นะครับก็เอาไว้ โอโอกาสหน้าก็แล้วกันนะอาจจะเดินพร
เชฟตึกหนึ่งค่ะ
กราบนมัสการนะฮะ
เจริญพร
ว่า คือว่าผมก็ได้ยินธรรมมาเยอะนะฮะก็พอ
อืม
จะรู้บ้างนะว่าคำว่าธรรมะคือธรรมชาตินะครับ
อืม
แต่ผมเคยได้ยินบางท่านบอกว่า ธรรมะกำมือเดียวเนี่ย ผมอยากจะทราบว่ามันคือความหมายยังไงครับใน
อืม
ว่า
อ่า ถ้าเกิดธรรมะตามตำรา ตามคำสอนนี่มีแปดหมื่นสี่พันใช่ไหม ซึ่งทำที่จริงอะทำธรรมะแปดหมื่นสี่พันนั้นนะคือธรรมะที่เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์นะ แต่ธรรมะที่เป็นธรรมะจริงจริงๆนี่ก็คือธรรมชาติ ธรรมะไม่ใช่มีแค่แปดหมื่นสี่พันนะครับ ธรรมะนั้นมีนับไม่ถ้วน แต่ธรรมะที่เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์น่ะมีแค่กำมือเดียวนะครับและ ธรรมะที่ใช้แก้แก้ทุกข์นะครับที่จริงแล้วมีขณะจิตเดียว ขณะนี้ ธรรมชาติที่โยมสัมผัสอยู่ขณะนี้คืออะไร อ่ะถามถามโยม ธรรมะ ที่สัมผัสอยู่ขณะนี้คืออะไร คือได้ยินเสียง ตอนนี้นะ จิตรู้เสียง เห็นอาการเกิดดับของเสียง เห็นความจริงของเสียง จิตถ้าจิตโยม อย่างจดจ่อต่อเนื่องนะครับบรรลุอรหันต์ได้เลยครับ
อืม
แต่นั่นสำหรับคนที่มีสติมากนะของเราธรรมชาติมีอยู่แล้วแต่สติที่จะไปพิจารณามันไม่ถึง นะครับไม่ถึงบางคนแค่ฟังเทศน์ก็บรรลุอรหันต์ได้ เพราะอะไร ธรรมะบทเดียวกันนะฟังกันเป็นหมื่นบรรลุคนหนึ่งเพราะสติที่เข้าไปรับนะ ของเขามันพร้อมซึ่งเราเนี่ยมาฝึกสติตอนนั้นเพื่อให้รับกับธรรมชาติที่เราใช้ในชีวิตประจำวันและเราจะเอา สมบัติทั้งหมดนี้แหละครับมาทำให้เราเห็นธรรมได้ มีมีท่านหนึ่งนะครับ เธอ ล้าง ล้างบาตรนะเป็นเป็นพระพระผู้หญิงนะละละล้างบาตรคนอื่นล้างก็ปกติดีเธอล้างบาตรแล้วมองแล้วมองน้ำ สติเกิดบรรลุอรหันต์เลยครับ ซึ่งคนเขาก็ล้างกันทั้งโลกอ่ะไม่เห็นบรรลุกันเลยเพราะอะไรเพราะสติที่เข้าไปเห็นนั้นไม่เท่ากัน การปฏิบัติธรรมก็คือการเพิ่มสติตรงนั้นแหละครับและเราจะไปเห็นชีวิตประจำวัน ชีวิตประจำวันเหมือนเดิมแต่จิตที่มองจะต่างต่างออกไปตรงนี้นะครับฉะนั้นที่โยมพูดว่าธรรมะคือธรรมชาตินะถูกแล้วแต่สติที่ไปเห็นธรรมชาติมีไหมนั่นนั่นคือปัญหา
อืม
นะครับ
อ่าเชิญคนต่อไปค่ะ